สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะค่ะ วันนี้ป้าออมีเรื่องเล่นนะคะค่ะป้าออได้สั่งต้นพริกไทยนะคะ พริกไทยพันธุ์ปะเหลียนจังหวัดตรังนะคะ ซึ่งเป็นพริกไทยที่มีรสชาติ ดีนะคะ รสชาติดีที่ สมชื่อว่าเป็นพริกไทยนะคะป้าออก็ได้ซื้อพันธุ์มานะคะ มาซื้อพันธุ์มาปลูกค่ะ ก็ได้ปลูกพริกไทยนะคะป้าออซื้อมา1เข่งอันนี้ให้ดูค่ะ เดี๋ยวให้ดูพริกไทยกันนะคะ ป้าออได้สั่งมาจากอำเภอปะเหลียนเมื่อวานนะคะ วันนี้ได้รับแล้วมาส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ในถุงนี้จำนวน 20 ต้นนะคะป้าออสั่งมา 20 ค่ะ นี่คือต้นพันธุ์พริกไทยพันธุ์ปะเหลียนนะคะ พันธุ์ปะเหลียนจังหวัดตรังค่ะ พริกไทยปะเหลียนนี้เป็นพริกไทยที่รสเผ็ด นะคะรสเผ็ดจัดจ้านหอมนะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดมากเลยนะคะค่ะ ป้าออก็สั่งมาเพื่อจะปลูกเผื่อใครสนใจก็ ถามป้าออมาได้นะคะเผื่อคิดจะเอาไปปลูกบ้างค่ะ อันนี้สั่งมาทั้งหมด 20 ต้นนะคะ 20 ต้นนะคะ ป้าออได้ซื้อจากคุณลุงวิสินทองฤทธิ์นะคะ คุณลุงก็ได้บอกวิธีการปลูกให้ป้าออด้วยนะคะ คุณลุงน่ารักมากเลยค่ะ นี่คือพันธุ์พริกไทยนะคะ ที่คุณลุงเพาะไว้ขายและก็ถ่ายรูปส่งมาให้ป้าออด้วยค่ะ คุณลุงบอกว่าพริกไทยชอบดินร่วนปนทรายนะคะ น้ำท่วมแล้วมันจะตายเลยค่ะ ไม่ให้น้ำท่วมนะคะ ชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ นี่เมื่อปลูกแล้วก็ต้องเอาหน้าดินที่อื่นนะคะ มาปิด ที่ต้นนะคะ เขาชอบแบบนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้คือต้นพริกไทยอายุได้ 8 เดือนนะคะ 8 เดือนก็ได้ต้นประมาณนี้ค่ะ นี่คือสวนพริกไทยของลุงวิสินนะคะค่ะผู้ชายที่ยืนนี้ค่ะ คือลุงวิสินทองฤทธิ์นะคะ ค่ะสวยงามมากเลยค่ะสวนพริกไทยของลุงเขาอะค่ะ ก็มีคนไปดูงานกันเยอะนะคะ ดูงานกันเยอะมากค่ะ นี่ก็สวนพริกไทยก็อายุคง 8 เดือนนะคะ ส่วนกลุ่มนี้ก็ 3 ปีนะคะ ปลูก 3 ปีมาแล้วก็ดกมากเลยค่ะ ดกมากๆสวยงามนะคะ นี่คือ 3 ปีที่เก็บผลได้แล้วค่ะ พริกไทยปะเหลียนนี้เป็นโอท็อปของจังหวัดตรังเลยเชียวนะคะ ได้แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทั้งเม็ดและก็ทั้งผงที่ชงเป็นชาก็ได้นะคะ ค่ะในช่วงอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านกันนะคะค่ะ ป้าออก็ว่าเรามาชวนกันปลูกพริกไทยกันดีไหมคะ เอาไว้บริโภคในบ้านตัวเอง บ้านละ ต้นสองต้นก็ยังดีค่ะ หรือไปแซมในสวนที่เรามีอยู่แล้วก็ได้นะคะค่ะ อย่างน้อยเราก็มีอะไรทำนะคะ และก็ถือว่าพริกไทยนี้เป็นเมนูของอาหารไทยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็สามารถเอาแปรรูปได้หลายอย่างนะคะ ก็ป้าออขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ มาปลูกพริกไทยนะคะ โดยเฉพาะพันธุ์ปะเหลียนดีไหมคะค่ะ พันธุ์ปะเหลียนนะคะเป็น เขาเรียกว่าสินค้าโอท็อปของจังหวัดตรังแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้ป้าออก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะ ให้กับพริกไทยพันธุ์ปะเหลียนนะคะ ซึ่งคุณลุงวิสินนะคะ คุณลุงวิสินทองฤทธิ์นะคะ เป็นเจ้าของในการเผยแพร่พริกไทยพันธุ์ปะเหลียนอันนี้นะคะป้าออก็ขอปรบมือให้คุณลุงวิสินด้วยณโอกาสนี้นะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพกันนะคะ รักษาสุขภาพล้างมือใส่แมสนะคะ ตอนนี้ป้าอออยู่บ้านก็เลยปลดนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ถ่ายทำคลิปอย่างสะดวกค่ะสำหรับวันนี้ป้าออขอฝากนะคะ กดติดตามป้าออถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ